I hope you die in a fire.
โอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กันเล่อีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่ในช่วงผีอวดคนอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมารีวิว เอ่อ ใช้คำว่ารีวิวถูกปะ เออ นั่นแหละ เป็นข้าวห่อสาหร่ายแบบเป็นตู้กดอยู่หน้าโลตัสแถวแถวบ้านของเล่นั่นเองก็ โอนิกิริ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ อ่านมา ก็จะมี ซอสมาให้ด้วยเห็นไหม แต่ก็เพิ่งแช่ตู้เย็นไง ก็เลยเย็นๆนิดหน่อย เดี๋ยวขอตัดคลิปแบบไปแกะก่อนแล้วกันเนาะ โอเค โอเค แล้วก็ห่อเสร็จแล้วเป็นยังไงล่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นข้าวห่อสาหร่าย เป็น เป็นไข่หวานเนาะ เดี๋ยวลองชิมกันนะ แป๊บนึง อืม อืม อร่อย โอเค มาเคี้ยวแป๊บ อืม สาหร่ายก็คือแบบนุ่มมาก ใส่ซอสเข้าไปอีกสัก นิดนึงแล้วกัน แป๊บนึงนะ นี่ก็เป็นซอสที่เขาแถมมา อืม คือต้องใช้กล้องดูอ่ะ คือไม่ต้องใช้ตาดูแล้ว โอเค กินเลยละกัน อืม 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 มันก็คือไข่หวานอ่ะ อืม ไข่หวาน พูดไม่ออก อร่อยมาก โอเค ใส่ซอส นี่ก็คือไข่หวาน หน้าตาก็ไข่หวาน ใส่ซอสก่อนนะ ใส่ซอสตรงนี้นะ คำเดียวให้หมดเลย หนึ่ง สอง อืม ลมปอก โอเคต่อกันเลยเมื่อกี้เมมเต็มเว้ย ตกใจหมดเลย ดีนะเนี่ยหันมามองทันแล้วมันหยุดอัดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นข้าวห่อสาหร่าย ข้างในก็จะเป็นสาหร่ายเขียวๆโฟกัสสิลูกโฟกัสสิ อ่า เป็นสีเขียวๆ น่ากิน โอเค หนึ่ง สอง สาม อืม อย่างเงี้ย เป็นสาหร่ายเลยอ่ะ อืม ใส่ซอสเพิ่มแป๊บนึง เส้นมันคืออะไร คือสาหร่ายเหรอ อือฮึ อือฮึ อันนี้ก็อร่อย จริงๆ โอเค เอาล่ะนะ หนึ่ง สอง สาม ยังไม่ทันได้กัดเลย อือฮึ อือหือ เด็ดจ้า ก็คือมันอร่อยแล้วแหละ อือหือ เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึง เอาละ เรามาต่อกัน คำสุดท้าย โฟกัสสิลูก โอเค อ่า นี่ เป็นอย่างงี้ โอเค หนึ่ง สอง อืม ดูเสียซาก เละ อืมอืมอืม โอเค อร่อยมากเลย อืม นี่ โอนิกิริ โฟกัสสิลูก ตายแล้วตายแล้ว โฟกัส โฟกัส โอนิกิริไข่หวาน แต่ว่ามันไม่มีป้ายของข้าวห่อสาหร่าย ก็เสียดายมาก โอเค สำหรับวันนี้เล่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ แชร์ Subscribe ให้เล่ด้วยนะ โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย